หลับไปเลยน้องยูจินเหรอเพื่อนตายไป สวัสดีครับชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่ามี skin เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะสำหรับ skin ของ ANA ที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะสำหรับ skin Bastet นะฮะเป็น skin ที่มาพร้อมกับอะไรนะเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องเพิ่มเติมขึ้นมาที่ผมทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะที่เกี่ยวกับมีเรื่อง Soldier ที่เป็นเกี่ยวกับ ANA เล่าเรื่องอะไรประมาณนั้นนะซึ่ง skin นี้วิธีการได้มาคือต้องชนะ9 เกมนะฮะ Quick Play Arcade Competitive ได้หมดนะยกเว้น Custom Game อันนี้ไม่นับนะครับผม ซึ่งพอเราชนะครบแล้วนะครับ ก็จะมี skin เข้าในตัวเลยนะครับ นี่ส skin Bastet นี่ Bastet Bastet อ๋อก็อันนี้ก็ที่ผมบอกไปมันเป็นเทพของอียิปต์นะที่มีร่างเป็นคนหน้าเป็นแมวนะฮะ ก็ คือเป็น skin เดียวละมั้งที่ข้างหลังเนี่ยจะมีถ้าเป็น skin ลีกนะจะมีตรงเนี้ยจะมีเป็นลายใช่ไหม เป็นลายแบบเอ้ยเท่นะดูดิ skin ดูดี อยากเห็นปืนตอนไม่เป็นสีทองอ่ะ ปืนออกไปทางสีขาว นะฮะ แต่กล้องนี่ก็ทองนะ แล้วก็จะเป็นลายแบบอียิปต์หน่อย ถือว่าดูดีนะครับผมก็ใส่สีทองไปเลยฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันดีกว่า let's go โอเคครับ เข้าเกมกันมาแล้วนะสำหรับด่านอะไรนะ Horizon Lunar Colony นะครับผมสำหรับ skin Bastet ของ ANA นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น skin ที่ ดูแบบ ด้วยความที่เขาเป็นเทพอะเนาะก็จะแบบ ดูมีความน่าเกรงขามแล้วก็แบบมันก็ดูน่ารักนะมีหูแมวด้วย <laughs> มันดูมุ้งมิ้งแต่ก็ดูดีนะฮะดูเท่แล้วก็ skin ก็จะเป็นสีขาวขาวเลยล่ะจริงๆปืนเป็นสีขาวเนาะแต่ว่าผมใส่ปืนทองไงก็จะเป็นขาวครีมๆนะ ครับผม
Never stop fighting for what you believe in.
เรียกได้ว่า สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ ก็ ดูดีดูดี มีไฮ gongza 8888ด้วยว่ะสวัสดีครับนะฮะก็เรียกได้ว่า มาเราดีครับไปดีครับดีครับอ่ะดี ดีครับต่อเข้าไปต่อเข้าไปนะผมจริงๆผมก็เป็นคนที่เล่น ANA บ่อยนะครับ ANA ส่วนใหญ่ก็ใน rank ก็จะเล่น ANA บ่อยนะสำหรับใครที่อยากดู live stream นะเป็น competitive หรือว่าลง rank เนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันได้ในแฟนเพจ BadNessGAMER ด้วยนะครับ How many ID do you have ฮะ One I'm a real you know ตัวปลอมเยอะมากนะครับผมโอเคปะลุยกันดีกว่าลายพ่อมึงสิกูตัวจริงใช่ไหมดูคลิปกูไหม โอเคไปครับอย่าไปสนใจฮะ let's go ครับ ยังไงเราก็ตัวจริงเว้ย มาครับ76ครับอ๋อ76อ๋อนึกว่า76ตาย แล้วแบบเอ๊ะ76ตายตายง่ายจังวะ ไปไหนวะซ้ายขวาไปก็ไป เกนจิจ้า ไหนดูเกนจิสิ โอ้เข้าหัวพอดีเลยนะ3ลูกว่าทำไมมันทีเดียวตาย
I've come back from work.
ไม่ แปลกนะครับผมเล่นพวกนี้ก็ต้องโดนพวก DPS ต่างๆที่เขาจะต้องมา flex เราอยู่แล้วนะฮะ แฟรงค์นี่แฟรงค์ flex อะไรวะ เพื่อนตายหมดเลย
Get back in the fight.
ยังไงดี รอก่อน group up ก่อน group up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  ไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้ ตายเอาตายเอา ไปทางขวานะเพื่อนไปเอาเพื่อนเพื่อน
Just a scratch, you'll be fine.
ไปครับขึ้นบนกันเถอะ
Nemo.
สวยมาก
You're covered.
สวยมากเพื่อนๆ มาเลยจัดการมันเพื่อนจัดการมัน โอ้
Taking the objective. Support requested.
สวยมากเพื่อน สวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลย บอกเลยว่าต้องเล่นบอกเลยว่า
Fire.
เดี๋ยวฟงดูฟิตอ่ะเจอยิงเข้าไปหายหมดอ่ะหายบ้าหมดอ่ะบอกเลย ไป
You're going to be okay.
สวยครับ ไป ไงยิงดูฟิตหลับทีเดียวคือเกมพลิกจริงๆนะก็เป็นตัวละครที่ทำให้เกมพลิกได้แบบทีเดียวจริงๆนะ เฮ้ยไปกลางเลยไปกลางเลยเพื่อนไปกลางเลย ไปกลางเลยเพื่อน มาดิมาดิ
Just a scratch, you'll be fine.
ว้าว เพื่อนกูบับไหม กูบับไหมโอ้โหมันยิงสแปมเลยอ่ะดูดิ <laughs> โดนเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ยังมีเวลาดันอีก
I'm not ready to hang it up.
5 นาทีนะฮะ ไปครับไปไปไป ตายไปดีน้อง
I have your back.
สวยครับสวยสวยสวย โอเค โอ๊ยโดนพอดีด้วยนะอะไรจะแม่นขนาดนั้น
Much better. This will help. You're going to be okay. This is
ไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนอยู่ตรงนั้นไปละเพื่อน
I'm on fire.
โดดลงมาทำไมไอ้เธอ
You're powered up.
ไปแล้วเพื่อน
Get in there.
เต็ปแรดไปครับ หลับไปเลยน้องยิงอยู่นั่นน่ะ เอาสักทีเดี๋ยวเพื่อนเอาให้ตายเอาโอ้ มาดิ โอ้โหไอ้ก็ดูมาซ้ายตายดิครับอย่างงี้โอ้อุตส่าห์เล่นในเกนจิอยู่ เพื่อนไม่ขี่ยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหเหงาเลยอ่ะ โซเซ็ง
You're not getting rid of
บ๊อบมาแล้วฮะเปลี่ยนเป็นซาเรีย จริงๆคนฆ่าเกนจิก่อนนะ เกนจิเล่นดีนะฮะเกนจิเล่นดีเลย go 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 เพื่อน go go
Scratch, you'll be fine.
ไปไม่ได้ก็อย่าไปสิว่าเพื่อนฮัลโหล
Group up with me. This will help.
Go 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 go
You're covered.
หลับไปเลยน้องยูจินเหรอเพื่อนตายไป มาเด้มาเด้ โอ้โหเพื่อนใจเย็นเพื่อน ไม่ฆ่ามันนะเพื่อนตายยิงมัน เรียบร้อยตายหมดได้ point แล้วมั้งงี้ยังอีกเหรอโอ้โหยิงขนาดนี้แล้วเพื่อน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว DPS ก็เป็นนะฮะโอ้โหยิงมาทุกอย่างแล้วได้ไหม ได้ไหม อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเท่านั้น โอ้จะได้แล้วจะได้แล้วเพื่อนเอาให้ได้ หน่อยเดียว หน่อยเดียว หน่อยเดียวเรียบร้อยครับสวยงามครับผม เป็นทุกอย่างให้เธอ แล้วอ้าวลืมบูท
You're powered up. Get in there.
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ดุเดือดดุเดือดดุเดือดอยู่นะครับผม เพลเกมเป็นของอะไรวะ แอชลืมชื่อเลยฮะโคตรเท่เป็นช็อตไหนวะ อ๋อช็อตที่ผมไม่นี่นี่หว่าช็อตที่ผม ทำอะไรวะ เขาทำอะไร อ๋อยืนยิงฟรีๆ อ๋อโอเคโห สุดๆไปเลยนะครับผม <laughs> มาโอเคครับลุยกันต่อนะครับผมก็เรียกได้ว่า support นี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เข้าใจครับ quick play ครับเขาไม่ได้เล่นแบบแบบเป็น comp เป็นอะไรอยู่แล้วเล่นตามใจนะชิวๆว่าอย่าไปคิดเยอะนะครับไป let's go ครับ โอ้ แต่ผมเป็นคนแบบชอบไม่เล็งอ่ะที่มันควรจะเล็งด้วยซ้ำนะเนี่ยมันเล็งมัน ก็ยิงโดนแต่ผมไม่เล็งไง ยิงไม่โดนจ้า ดีจ้า อ๋อไม่มีคนหลับโอ้สวยครับ สไนแมนจุง สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนโดนห้ามฮิวไปดิ
Escorting the payload.
ห้ามฮิวแล้วก็ห้ามฮิวแล้วก็นอนไม่นอนว่ะ เอาเพื่อนเป็นมันกันหมดเลยเหรอ เกนจิไปจัดการมาเกนจิ สวยมาก
The pain. Down.
โอ้โหเยอะไปแล้วเพื่อนฮัลโหล เอาไม่หลับเหรอ โอ้เพื่อนใจเย็นนะ โอ้โหไฟไหม้ขนาดนี้ อยู่นิ่งๆไว้เพื่อนอยู่นิ่งไว้ฮิวอยู่ไอ้ก็ ใจเย็นเพื่อน อะไรนักหนาวะเฮ้ย ตายได้แล้ว โอ้ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นนะจ๊ะ
Watching your back.
ใจเย็นๆเชื่อใจเย็นโอเครักษาชีวิตไว้ครับ ก็จะโอ้พาร์ทแล้ววะ พาร์ทไหมวะ พาร์ทไหมวะ
Going to hurt.
เฮ้ย จัดการมันเพื่อน มันยุคแห่ง support ชัดๆจีมันนั่นแหละมันกันเราไม่ได้หรอก
I expected more from you.
สวยมาก
The pain.
สวยครับผมได้แล้วล่ะได้ play of the game ละยิงขนาดเนี้ย <laughs> ไง บอกแล้วว่ายิงสบาย อยู่กับผมนี่ยิงสบายเราจะ support ให้คุณเอง มาครับ ชิวๆครับชิวๆ ปั๊บปั๊บปั๊บดูดิดันรถแบบชิวๆ ดูคนชิวๆเขาสู้กันเรายังยืนชิวๆอยู่บนรถนะฮะ สวยมากๆเลย
This is going to hurt.
ทำมันเพื่อนอ๋อโดน snipe ว่ะ ฟิวดอนมูฟว่ะน่าจะได้แล้วครับตอนนี้ โอ้โหดันขนาดนี้แล้วเพื่อนสบายๆครับ ว่าตายเลยเสียใจจัง
I'm not ready to hang it up.
ไปครับ วิ่งกันต่อไป ก็เรียกได้ว่าเป็นการดันที่ดูดี นะแม้จะมีแค่แท้งเดียวแต่ฝั่งนู้นไม่มีแท้งเหรอ มีนี่ก็มีแท้งนะ แต่ดันโอ้โหดันยาวๆเอาเหมยตายเลย โอ้ snipe แม่นจัง แม่เขาเล่น snipe กันแม่นๆนะ ผมนี่เล่นยังไงก็ไม่แม่นนะ นะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มาดีไปแล้วเพื่อนจัดการมันเพื่อนจัดการมันเพื่อนอ้าวเนิร์ฟดิสว่ะ หลับไปเอ้าไม่หลับเหรอ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูปั๊บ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 เอาใหม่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 โอ้เหลือแค่ 0.22 เมตรเท่าไหร่22 เซน ใช่ป่าวะ ใช่22 เซน น้อยมากอีกแค่หน่อยเดียวเองอะเสียใจจัง22 เซนนี่ยังไม่ถึงไม้บรรทัดนึงเลยนะ ว้าโอเค nice ซื่อ เพิ่งตายเพื่อนเพื่อนกำลังฮิวอยู่ ไปครับอันนี้ไปมาแล้วให้ใครดีวะ
My ultimate is almost ready.
ให้ สวยมาก
Help.
โอ้ โกเพื่อนโกโกสวยมาก
وريهم قوتك.
หลับไป จะไปปลุกมันทำไมวะอุตส่าห์ให้หลับ อะ สไนมันเป็นแรกกูเนี่ย โหเหงาเลยอ่ะ โอ้โหมันเหมือนจะยิงไงเขาจะยิงไงนี่เว้ยเขาจะ
All soldiers are hard to kill.
ยิงอะไรวะ รถฮอกครับแต่มันโดนหัวผม โอ้โหน้ำตาไหลครับ <laughs> ชาวมงเลยเอาได้พอยครับเออเว้ย อย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> การเล่นที่ชิวๆนะฮะชิวๆมากนะฮะไม่ค่อยซีเรียสอยู่ละนะฮะ ฮิวไป โดนสไนอีกไหมเนี่ยเอ้า ตอนมูฟไปแล้ววะ โอ้เพื่อนใจเย็นๆดันรถก่อนไหมอ่ะ ฮิวไม่ได้นะ โอ้ ไงก็ตายครับ ไงก็ตายครับเจออย่างนี้ไงก็ตายครับผมดู โอ้โหแม็กคีก็อยู่ หลบไปไหนอะฮะ โอ้โหหลบไม่ได้เลย ถ้าเวลาเราโอ้โหถึง พอยนี้ได้ใน 5เหลือ 5 นาทีก็โอเคแล้ว
Much better at a man.
กลับมาเพื่อน
You're covered.
จัดการมาเพื่อน จัดการมันเพื่อนสวยครับ last shot ดิ ไม่หลับอีกแล้ว
أنا هاخد بالي منك.
เราจะเข้ายังไงดีฮะโอเค ผมต้อง boost ใครสักคนน่ะ boost ใครดีวะ ผมไม่ลิงแล้วด้วยนะ
You're powered up. Get in there. My will.
สวยมากครับผม อย่าห้ามฮิวไปดิน้อง สวยมากสวยสุดๆไปดันไปสไนหมดแล้วนะสไนเอาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นั้นเหรอเพื่อนตายแล้วเจออย่างนั้นอะไม่รอดหรอกครับ
No one can hide from my
ลงมาแคนไทยแล้วฮะ โอเคฮะลงมาแคนไทยไปดิแล้วไงเพื่อนแล้วไงแล้วไง แล้วไงเพื่อนไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวหลับด้วยหลับด้วยโดน ของไพมอนเรกครับผมจังหวะนี้
وريهم قوتك.
โอ้โหไพมอนเรกว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคโอเคได้อยู่
Watching your back. This will help.
ไม่หลับแล้วว้ามันดูดนี่มาพอดี สวยมาก ลัดช็อต จะโดนหวยไหมเนี่ยอย่า
Pain.
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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  ไม่ขี่ สวย ยิงไม่ได้จ้า แต่ให้ได้จ้าจัดการมันเพื่อน เอ้าโดนแล้วลูกบอลอ๋อโดนฉีด สวยมาก ได้ไหมเนี่ยไม่ใช่เหรอว่าแย่จัง มี left the game ฝั่งนู้น left the game เลยครับโอ้หัวร้อนอ่ะไงล่ะเจออันนาเข้าไปอ่ะหัวร้อนฮะ ใช่เหรอเจออันนาเหรอแต่ไฟแล้วลุกนะแล้วก็ชนะครับVictory ไงล่ะ โหดสุดโหดสุด skin ใหม่นี่มันโหดจริงนะฮะ อ๋อกรุงกริงกรุงกริง เพชรเกมเป็นของอะไรนี่ทามาริโกะนะฮะยิงแม่นยิงแม่นมากยิงแม่นมาก
No one can hide from my
อือหือ อือหือ อือหือเป็นช็อตที่แล้วก็ว่าทำไมศัตรูหายไปไหนหมดอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับดุเดือดดุเดือดดุเดือดมากๆเลยโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะ skin Bastet นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น skin ที่ สวยงามตามท้องเรื่องอยู่แล้วนะ Blizzard นี่ไม่เคยทำ skin ออกมาได้แบบแย่นะจริงๆมันสวยทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่หลายๆคนต้องไปรีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นนะครับผมก็มันจะหมดวันที่ 22 มกรานะครับก็อย่าลืมรีบเล่นกันนะครับเดี๋ยว skin หมดแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ในกล่องหรือเปล่านะฮะก็อย่าลืมเล่นกันไว้นะครับผมว่า skin เนี้ยก็จะคล้ายๆกับ skin ดีว่าโคล่านะครับที่ไอที่มันเป็นโค้กไอที่ตอนนั้นมันเป็นอะไรนะแอนิเมชันนะฮะ cinematic อ่ะประมาณนั้นแหละนะ skin วิธีการได้เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้ก็จริงๆเล่นชิวๆนะผมไม่ได้คิดเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น quick play ใครอยากดู competitive มันๆเดือดๆไปดูในช่องได้ไปดูในแฟนเพจได้นะครับผมและ stream ในนั้นนะครับผมโอเควันนี้คงมีแค่นี้ถูกใจลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก้องซัดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BadNessGAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวันกดถูกใจเพจและอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวันอย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย